สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาเจอกับช่อง Pitha in Sweden นะคะวันนี้มากับสามีหนึ่งคน แล้วก็วันนี้มากับเมี่ยงปลาทูนำเสนอเมี่ยงปลาทู นะคะ แล้วก็ น่องไก่นะคะ เรามีสองอย่างนะคะเพราะว่าอย่างเดียวก็ดีสามีกินคนเดียวก็หมดนะครับทุกคนนางชอบกินเมี่ยงปลาทู มีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคนแล้วก็ผักเราอยู่ข้างๆเนาะมันเอาไม่ถึงก็เอามือยื่นเอาเนาะมีพริกพงพริกเผาก็ว่ากันไปนะทุกคนเนาะ ค่ะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็อย่าเพิ่งว่ากันนะทุกคนเพราะมันอยู่ไกลเราถ่ายมุมสูงนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่อง Pitha in Sweden อีกแล้วนะคะมาได้นำเสนอเมี่ยงปลาทูนะคะ มาก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ ลงมือกินแล้วนะคะ ทุกคนมานะคะ ปลาสุกุด
โอ้
เล่นคือสักแก่ ขอใช้มือค่ะทุกคนพี่น้อง FC ค่ะนี่ค่ะปลาเส้นสวยงามมากเลยเส้นของเวียดนาม แต่ว่าปลาทู ร้านเวียดนามไม่ได้เรื่องเลยทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าต้องหาปลาทูไทยเอาแล้วแหละ นี่ค่ะ ขอไว้ตรงนี้นะทุกคนเนาะมัน เรามีเมี่ยงไก่กับเมี่ยงปลาทูนะคะ ทุกคน โอเคไหม เออโอเคไม่เป็นไรหรอกทุกคน ไม่ตก ก่อนจะกินก็ขอกินน้ำนี่ก่อนนะคะสบายสุขเชิญค่ะ พี่น้องถ่ายคลิปกับผัวแล้วมันน่า นี่นะ แก้ววินแล้วนะคะทุกคน เขากินวินแดงไวน์แดงกับเนื้อกับหมูกับอะไรนะ เรากินกับ ปลาค่ะ เพราะว่าเรา ขี้เกียจเปิดหลายขวดเนาะ ส่วนมากเขาจะกินกับไวน์ขาวแต่เราไม่กินจะแหกแหวกแนวหน่อย เพราะว่า เรากินแค่โซแค่นิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็มันก็ ของมันก็ต้องมีอยู่ประมาณนี้เนาะ เมี่ยงปลาทูนะคะ ทุกคนมากินกับ Pitha in Sweden นะคะมาค่ะคำแรกแห่งหมายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยผักเราอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดนะคะ ทุกคนเจ้าค่ะ ต้นหอมผักชีผักบงผักป้อมมีหมดเลย พี่ตาก็จะเก็บเศษของโผนี่แหละทุกคน ที่สามีไม่กิน สามีก็จะกินแบบฟรีเดียนะคะ ฝรั่งกินเมี่ยงปลาทู มาโหยองเหมือนกันเลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะ ใช่ไหมที่รัก นี่อย่างโมเดิร์น
ปลาทู
ปลาทู ปลาทูผัวก็ชอบกินเมี่ยงปลาทูส้มกับฟ้ามาเจอกันนะคะไม่ใช่แดงนะคะ นี่ค่ะอ้าว อืม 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 อร่อยไหมพี่นิโค
อืม ครับ
แต่ไม่ใส่พริกเหลืองพี่ตา ไม่ต้อง พี่ตาจะปนเป็นน้ำจิ้มสองอย่างนะคะทุกคนมันจะอร่อยกับกัน เปรี้ยวหวานนะคะทุกคน อืม
Inte så starkt.
แซ่บบ่
Mm.
แซ่บหลาย อร่อยไหมครับ อร่อยพี่น้อง สามีไม่คุยเลย กินอย่างเดียว พี่ตาก็ไม่ได้คุยเลย
Kan du äta det? Vad den? Hämta.
อืม สามีอยากกินเมี่ยงปลาทูนางเป็นคนขอมา พี่ตาเลยจัดให้เลยค่ะ หมูกระทะนางก็กิน กินทุกอย่าง นอกจากปลาร้า ส้มตำตำไทยกิน ผักเราแอมมาเนาะ อืม อืม แล้วอุลิกาสลัด
Aha.
ขนมจีนยี่ห้อนี้นุ่มมากเลย แต่ว่าเส้นมันจะแข็ง บรับแดนแต่ยอดโซโหด
Ja.
ทำไมหน้าแดงจังเลย เขินกล้องเหรอ หอมมากเลย หอมควัน สงสัยควันพริกเรา อร่อยมากเลยพี่น้อง ไม่คุยเลยกินอย่างเดียว ปลาทูไม่ใช่ของไทยไม่อร่อย เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ใช้มือสะดวกกว่า ใช่ไหมตือป้อยไก่
Mm. Ja. Eller? Kaja?
อืม
Ja.
ไม่มีตาเหรอจับได้ทั้ง7,000
Mm.
อืม อร่อยทุกคน สามียังดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ทุกคนเจ้าค่ะ นางยังกินยาอยู่ <coughs> 1 เดือน ตอนนั้นหามเข้าโรงพยาบาล นางเป็นนิ่ว นางปวดนิ่ว แซ่บ
มานี่ไม่มีนก
หนาวนกไม่มาเชียว นกไม่มากินข้าววันนี้ อืม อร่อย Menar du den?
Lite.
เมี่ยงปลาทูสามีกินได้นะทุกคน พี่น้องเจ้าขาคลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปเมี่ยงปลาทูนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ